กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านครับ กระผมนายวีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรี สมาชิกวุฒิสภากลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง วันนี้ต้องขออนุญาตอภิปราย เ, เกี่ยวข้องกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ซึ่งท่านผอ.ชูกิจเนี่ยก็ได้ สรุป ใน ภาพรวมๆให้เราได้ชื่นอกชื่นใจกันแล้ว ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราผมเองก็ คงจำกัดด้วยเงื่อนไขของเวลาแล้วปกติผมก็ไม่ใช่คนพูดมากเพราะฉะนั้นก็ จะชมกันไปใหญ่ก็คำชมนั้นเปรียบเสมือนกับกำลังใจชั้นดีก็ปล่อยให้คนอื่นชมไปแล้วกันผมจะเล่านิดหนึ่งนะฮะว่าสังคมวิทยาศาสตร์เนี่ยมันพูดกันมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย แล้วผมคิดว่าหน้าที่อันนี้ที่ทำให้เกิดขึ้นจริงได้เนี่ยคือสวทชครับ แต่ยังทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะสังคมวิทยาศาสตร์นั้นคือสังคมที่เป็นรูปธรรมเราอยากจะเห็นการเกิดขึ้นของ การมองสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์หมด แต่มันเกิดขึ้นลำบากยากเย็นเต็มที ผมเห็นท่านผอ.ชูกิจเนี่ยพูดถึงโอลิมปิกวิชาการ ก็น่าชื่นใจครับเด็กไทยเก่งๆหลายคน แต่จะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเด็กได้เหรียญโอลิมปิก แต่คนในประเทศชาติยังกราบไหว้ต้นไม้อยู่ จะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเด็กคนเดียวได้เหรียญโอลิมปิก แต่เด็กอีกนับร้อยนับพันนับหมื่น ต้องขายพวงมาลัยตามท้องถนน ผมว่าเรื่องนี้สวทช.ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ผมเข้าใจดีฮะว่างบประมาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนากลไกของสังคมให้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง แต่เมื่อสมัครใจเข้ามาเป็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้ให้เต็มที่ ให้คนเขารู้กันว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศวิทยาศาสตร์ ผมเคยดำรงตำแหน่งที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย คนที่พิจิตรเนี่ยก็นับถือจระเข้เป็น เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองพิจิตร แต่ไม่น่าเชื่อครับจระเข้ทุกตัวที่ผมเห็นเนี่ยเป็นรูปปั้นแต่รูปปั้นนั้นมีน้ำแดงมีพวงมาลัยสามสีมีอย่างอื่นมากมายที่คนไปกราบไหว้กลายเป็นสังคมอะไรกันเนี่ยที่ทำให้คนไทยประเทศไทยเป็นอย่างนั้นไปได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกกับทางสวทชครับว่าวันนี้เรา เรา มองหาสังคมที่เป็นสังคมวิทยาศาสตร์ได้ยากเต็มทีฮะ มองไปทางไหนก็หา แต่ตัวเลขหวย งวดนี้จะออกอะไรงวดนี้จะไปทางไหนงวดนี้จะดีหรือไม่ถ้าเล่น เอ่อเลขนี้ไป แล้วแล้วการหาเลขหวยเนี่ยก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาคิดกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง แต่ไม่คิดกันหรอกครับว่าอันนั้นเนี่ยทำให้การเดินทางของสวทชเนี่ยมีอุปสรรคมากขึ้น เสน่ห์ยาแฝด เป็นเรื่องที่อยู่คู่เมืองไทยมานานอยากจะมี คู่ครองที่ดี ไม่ต้องไปหาอื่นไกลฮะ หมอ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 ทำเสน่ห์ยาแฝดเนี่ยหาได้ง่ายเรียกว่าระบบการ สาธารณสุขของไทยเนี่ย มีความก้าวหน้ามากเพราะสามารถหาหมอทำเสน่ห์ได้ ได้ตลอดเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มีงานทำนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าพอ ทำหางานไม่ได้ทำงานไม่ได้ไม่ต้องโทษตัวเราฮะโทษ โชคชะตาโชคฟ้าลิขิตแล้วก็ไปบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อำนวยประโยชน์ให้ สร้างความร่ำรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีจริงนะฮะสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้น บางคนเอา ถึงขนาดหนักว่าไปเหยียบโฉนดกันจะได้ขายที่ดินได้ไปจานมือกัน จะได้มีมือที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถจับเงินล้านได้โอ้พระเจ้าช่วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วนะฮะถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนสังคมเนี่ยให้เป็นสังคมวิทยาศาสตร์ มันมันหมดเวลาแห่งการท้อแท้หมดเวลาแห่งการ ท้อถอยหมดเวลาที่เราจะซื้อ ไปแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าวันนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแซงหน้าเราแซงหน้าเราจนเรามาเทียบกับเขมรเทียบกับลาว ไม่น่าเชื่อการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นเลยวันนี้พูดด้วยความเข้าใจทางสวทชแต่ อดที่จะติติงไม่ได้ว่าวันนี้เรามองผิดไปหรือเปล่าเรากำลังสร้างค่านิยมให้บูชาคนเก่งมากเกินไปหรือเปล่าแต่ไม่สามารถกระจายคนเก่งให้เกิดไปทั่วทุกหัวระแหงได้คนเก่งนั้นไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะแต่เก่งในการมองเก่งในการดูเก่งในการ มีความคิดทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกกับตัวผมเองและขอบอกฝากไปถึงสวทชก็คือว่าจะเอายังไงกันครับกับสังคมแบบนี้ จะเอายังไงครับกับสังคมที่นับถือบูชาแต่สิ่งที่เป็นนามธรรมทั้งนั้นเลย จะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกของลูกหลานกันเลยครับ จะมีประโยชน์อะไรครับลองทบทวนตัวเองแล้วก็หันหน้ามาทำสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆครับขอบพระคุณมากครับ